เรียนรู้จากทุกการเคลื่อนไหวของชีวิต ชีวิตคือความเปลี่ยนแปลง และความเปลี่ยนแปลงคือสิ่งเดียวที่แน่นอน นี่ไม่ใช่เพียงถ้อยคำปลอบใจในยามทุกข์แต่คือแก่นแท้ของธรรมะที่ชี้ให้เรามองเห็น ความจริงที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ทั้งปวง ในทุกวินาทีที่ผ่านไปไม่มีสิ่งใดอยู่คงที่ร่างกายที่เคยแข็งแรงก็ค่อยๆแปรเปลี่ยน ความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้นก็อาจคลายลงตามกาลเวลา ความรู้สึกที่เคยสุขสมก็อาจกลายเป็นความว่างเปล่าในวันหนึ่ง ขณะที่ความทุกข์ที่เคยท่วมท้นก็อาจค่อยๆเจือจางลงนี่คือธรรมชาติของโลกและธรรมชาติของใจ เปลี่ยนแปลงไม่ใช่ศัตรูแต่คือครู ธรรมะไม่ได้บอกให้เราหนีความเปลี่ยนแปลงแต่บอกให้เรามีสติอยู่กับมัน มองมันด้วยใจที่เปิดกว้างไม่ตัดสินไม่กอดรัดไม่ผลักไส เพราะทุกความเปลี่ยนแปลงล้วนมีสิ่งที่ซ่อนอยู่บทเรียนที่สอนให้เราเติบโตลึกซึ้งและเบิกบานจากภายใน บางครั้งการเปลี่ยนแปลงอาจมาในรูปแบบของการสูญเสียการเจ็บปวดหรือความผิดหวัง แต่ถ้าเรายอมเปิดใจพิจารณาอย่างมีสติเราจะพบว่าแม้ในความทุกข์ก็มีเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาและความเข้าใจ ใจที่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงคือใจที่เป็นอิสระ เราทุกคนล้วนอยากมีความสุขอยากให้สิ่งดีๆคงอยู่ตลอดไปแต่เมื่อเรายึดติดกับสิ่งเหล่านั้น เรากลับต้องเป็นทุกข์เมื่อมันแปรเปลี่ยนธรรมสอนให้เราวางมิใช่ยึด สอนให้เรารักโดยไม่ครอบครองสัมผัสโดยไม่หลงไหลและอยู่ร่วมกับความเปลี่ยนแปลงโดยไม่หวั่นไหว การเข้าใจความไม่เที่ยงอนิจจังไม่ใช่การทำใจปลงแบบเฉยเมย แต่คือการเรียนรู้ที่จะมีเมตตากับตัวเองและผู้อื่นในขณะที่โลกหมุนไปอย่างไม่มีวันหยุด เปลี่ยนแปลงคือโอกาสแห่งการฝึกใจ ทุกความเปลี่ยนแปลงคือเวทีของการฝึกฝน การฝึกสติการฝึกความยืดหยุ่นทางใจ และการฝึกปล่อยวางเมื่อเรารู้สึกกลัวการเปลี่ยนแปลงนั่นแปลว่า เรายังไม่มั่นคงในตัวเอง เมื่อเรารู้สึกเสียใจเมื่อสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปนั่นแปลว่า เรายังยึดบางสิ่งไว้แน่นเกินไป แต่ธรรมะสอนให้เราค่อยๆคลายยอมรับและอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตามที่มันเป็น ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบไม่ว่าจะคาดหวังหรือไม่คาดคิดเพราะสุดท้ายแล้ว ใจที่อยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติย่อมไม่หวั่นไหวต่อคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงคือธรรมดาเปลี่ยนแปลงคือตัวธรรมะ ลองมองธรรมชาติ ฤดูกาลเปลี่ยนดอกไม้บานแล้วร่วงแสงอาทิตย์ขึ้นแล้วตก ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวรสิ่งที่เรายึดว่า เรา หรือ ของเรา ก็เป็นเพียงการรวมตัวชั่วคราวของธาตุต่างๆในโลก ดังนั้นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงคือการเข้าถึงธรรมะที่แท้จริง การอยู่กับความเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติคือการเจริญปัญญาให้เห็น ความจริง อย่างที่มันเป็นมิใช่อย่างที่ใจอยากให้เป็น ธรรมะที่อยู่ในทุกก้าวของความเปลี่ยนแปลง สุดท้ายแล้วธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหาที่ไหนไกลมันอยู่ในทุกลมหายใจ ทุกก้าวย่างของชีวิตในรอยยิ้มและน้ำตาในการลาจากและการเริ่มต้นใหม่ เมื่อเราหยุดวิ่งไล่หรือหยุดต้านทานแล้ว หันมามองความเปลี่ยนแปลงด้วยใจที่ว่างและรู้ เราจะพบว่าความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่คือบทเรียนอันลึกซึ้ง ที่กำลังปลุกเราให้ตื่นจากความฝัน และพาเราเข้าสู่ความจริง อยู่กับความเปลี่ยนแปลงอย่างมีเมตตา หลายครั้งที่ความเปลี่ยนแปลงทำให้เราโกรธเสียใจ หรือรู้สึกผิดกับตัวเองเช่น การตัดสินใจผิดพลาดในอดีตการสูญเสียคนรัก หรือแม้แต่ความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเมื่ออายุมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องธรรมชาติแต่สิ่งที่ทำให้เจ็บปวดรุนแรงกว่าคือ ความไม่เมตตาต่อตนเอง ธรรมะจึงสอนให้เราอยู่กับความเปลี่ยนแปลงด้วยเมตตา คือให้อภัยตัวเองในความไม่สมบูรณ์ ให้อ่อนโยนกับความเจ็บปวดไม่รีบผลักไสมันแต่เรียนรู้ที่จะประคับประคองใจให้ผ่านพ้นไปอย่างช้าๆ การยอมรับตนเองในขณะที่ชีวิตไม่เป็นอย่างใจคือจุดเริ่มต้นของปัญญา ทุกการเปลี่ยนแปลงคือจังหวะของธรรมชาติ เมื่อเราพิจารณาให้ลึกลงไปจะเห็นว่าชีวิตมีจังหวะ เหมือนดนตรีมีขึ้นมีลงมีหยุดมีต่อมีคลี่คลาย และมีจบสิ้นไม่มีจังหวะใดอยู่ตลอดไป เช่นเดียวกับอารมณ์ความคิดโอกาสและผู้คนรอบข้าง การเห็นว่าทุกสิ่งล้วนมีจังหวะของมันช่วยให้เราไม่เร่งไม่ยื้อไม่ต้าน หากแต่ฟังเสียงจังหวะของชีวิตอย่างรู้ทันแล้วเคลื่อนไปตามนั้นอย่างมีสติ เหมือนนักเต้นที่ปล่อยให้ร่างกายขยับตามดนตรีโดยไม่ฝืนหรือขืน ความเปลี่ยนแปลงกับการเติบโตทางจิตวิญญาณ ในทางธรรมะความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เพียงสิ่งที่เกิดกับโลกภายนอกเท่านั้น แต่ยังเป็นกระบวนการภายในของการละอัตตา หรือการปล่อยตัวตนที่เคยยึดไว้ เมื่อใดที่เราเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงเมื่อนั้น คือโอกาสให้เราสำรวจว่า อะไรในตัวเราที่ยังยึด เรากำลังยึดว่าอะไรเป็นของเรา เรากำลังกลัวว่าอะไรจะหายไป คำถามเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เราทุกข์เพิ่มขึ้นแต่กลับทำให้เราตื่นจากความหลงผิด ตื่นจากความหลงตนตื่นสู่ความจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงไม่มีอะไรที่เป็นของเราจริงๆ